ने अदा छोड़ो तरसाना तुमको
กราบสวัสดีท่านผู้ชมและผู้ติดตามนะคะ
आना पड़ेगा,
อาจารย์ยโสธราศิริภาประภากรนะคะ
जो वादा किया
วันนี้นะคะอาจารย์ได้ใส่ชุดประไหมสุรีนะคะ ประไหมสุรีแสกนะคะ แบบดูไบนะคะ แต่เป็นศิลปะแบบการออกแบบเครื่องประดับแบบอินเดียนะคะ ซึ่ง มีหนุ่มที่อินเดียนะคะ ส่งมาให้ว่าให้ใส่ชุดนี้ในการออกงานในวันนี้นะคะ วันนี้นะคะอาจารย์ก็ได้รับเกียรตินะคะ ให้ได้ไป ไปเดินนะคะ ไปเดินชุดผ้าไหมนะคะ พื้นเมืองนะคะณอำเภอสำโรงทาบนะคะ ที่ว่าการอำเภอวันนี้เป็นวันชาวกุยโลกนะคะ วันนี้ก็เลยได้ถือโอกาสได้ใส่ชุดประไหมสุรีนะคะ ชุดแสกยาวนะคะ ชุดแสกยาวนี้นะคะ ว่าจะ ใส่ไปออกงานวันนี้แล้วก็ไปร่วมนะคะ ไปร่วมเดินแบบด้วยนะคะ เดินแบบการกุศลนั่นเองนะคะ วันนี้ก็เลยได้ใส่ชุดประไหมสุรีตวนกูอาตง ชุดแสกยาวนะคะ แบบสตรีนะคะ ออกแบบโดยผ้าไหมพื้นเมืองจังหวัดสุรินทร์นะคะ เห็นไหมคะ สวยไหมคะ เนี่ยเราก็จะได้เห็นผ้าไหม สุรินทร์นะคะ สามารถที่จะเดินแบบแล้วก็ดีไซน์ออกในรูปแบบต่างๆได้อย่างสวยงามนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามให้กับอาจารย์ด้วยนะคะ กราบขอบคุณ กราบสวัสดีค่ะ